สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ่นขอแนะนำพัดลมแบบไร้สายค่ะ พัดลมของเราสามารถปรับระดับองศาที่จะตั้งได้ตามต้องการเลยนะคะ แบตเตอรี่ หนึ่งพันหกร้อย แอมป์ค่ะ คุณสมบัติพิเศษนะคะ จะมีไฟในตัวค่ะ และสามารถปรับได้ถึงสองระดับเลยค่ะ แบบสว่างมาก และแบบสว่างน้อย ขนาดแรงลมนะคะ หมุนปรับระดับตามต้องการได้เลยค่ะ จะแบบลมแรง หรือแบบเบานะคะ ถ้าเปิดแบบลมเบา จะสามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบ ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ถ้าเปิดแบบแรงสุด จะสามารถใช้งานได้นานสูงสุด ห้า ชั่วโมงค่ะ ในขณะที่ชาร์จไฟ เราก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ พัดลมไร้สายของเรามีให้เลือกสองสี มีสีชมพูแล้วก็สีเขียวค่ะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ สนใจทักข้อความได้เลยค่ะ